ตำรวจเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำตัวชาวต่างชาติสองคนนะคะที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวานนี้ไปฝากขังศาลจังหวัดเกาะสมุยค่ะพร้อมกับคัดค้านประกันตัวค่ะพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายจนสาหัสค่ะ ความคืบหน้ากรณีที่สองชาวต่างชาติหัวร้อนก่อเหตุทำร้ายร่างกายชายที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสศีรษะกระแทกพื้นจนเลือดคั่งในสมอง วันนี้พันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติผู้กำกับการตำรวจภูธรบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่นำตัวสองผู้ต้องหาสัญชาติฝรั่งเศสโดยคนแรกนะคะเป็นผู้ที่นั่งมากับเก๋งคันดังกล่าวแล้วก็ลงมือชกต่อยค่ะส่วนอีกคนเป็นคนขับรถแล้วก็ก่อเหตุลงมือทำร้ายร่างกายนายสมควรสงคตหนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์จนได้รับบาดเจ็บ โดยทั้งสองคนถูกนำตัวออกจากห้องควบคุมตัวตำรวจภูธรบ่อผุดไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยค่ะซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวในช่วงชั้นสอบสวนด้วย นางลัคนา ซึ่งก็เปิดเผยถึงอาการของนายสมควรสงคตสามีที่ได้รับบาดเจ็บที่มีอาการเลือดคั่งในสมองว่าหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยทางแพทย์โรงพยาบาลเกาะสมุยได้ทำการผ่าตัดสมองเพื่อรักษาการบาดเจ็บ จนถึงขณะนี้นะคะนายสมควรนั้นยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายและก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ ขณะเดียวกันนางลัคนาเองก็ได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยเพื่อขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ ด้านพันตำรวจเอกยุทธนาผู้กำกับการตำรวจภูธรบ่อผุดเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุนะคะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานพยานบุคคลแล้วก็เก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดและก็แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งสองคนในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายสาหัส ส่วนชนวนเหตุในครั้งนี้นะคะเกิดจากขับขี่รถแล้วก็มีการขับแซงค่ะแล้วก็อาจจะมีการท้าทายกันในช่วงก่อนเกิดเหตุค่ะ